เราว่าเหมือนเราอยู่ขั้วโลกเหนือกันไหม
หนาว
หนาวเนาะ
เออหนาว เอาความจริงฉันไม่เคยฟังเพลงนี้แต่ว่าแต่ว่าฉันเดาว่าฉันเดานะ
ฉันตอบมาแล้วไม่ต้องมา
ใช่ใส่เสื้อตัวนั้นแหละที่อยู่ใน เอ็ม วี ในหัวฉันอะ
ขอขอขออนุญาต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 ตบหน่อยได้ไหม
พอพอพอเป็นผู้ชายอ่ะพอเป็นผู้ชาย
โอ้ยยอมแพ้ยอมแพ้ยอมแพ้ไม่รู้ว่า
แรงไปนะ
ไม่อยากฟัง
อยู่ดีนะพูด
ร้องนำเพลงไปเลยเดี๋ยวมันก็จะมีแล้วชื่อเพลงอะ ให้แล้วพานมันยาวไปอะ
ทำไมอะคะ
เราไม่รอให้ฉันตอบก่อนแล้วค่อยเฉลยอะ
ไอ้เรื่องสุดต้องแล้วอะ
ไม่ฉันอาจจะพูด ของฉัน
คือมันขึ้นมาเนี่ยฉันนึกออกแล้วแต่ว่าเดี๋ยวก่อนเต็มเต็มหยุดหยุดเฉยๆขอร้อง
สวยเหมือนกันอุ้ยซิวโอ้ไม่ก็
ฉันมาฉันก็ไม่ได้ยินแล้ว
ดูดิ เนี่ยสองคนเนี้ยอยู่ด้วยกันนะ แล้วสองคนเนี้ยก็ฟังเพลงด้วยกันอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับรายการ
สวัสดีค่ะ
มีกันแค่เนี้ย
เนี่ย
ก็วันนี้นะคะเราจะมีเกมกันก็คือเกมทายเพลงนะคะเราเนี่ยจะให้ทุกคน
เลือกเพลงมา
เลือกเพลงที่ชอบมาเนี่ยคนละสิบเพลงแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราจะแนะนำแขกรับเชิญพิเศษอีกแล้ว
ใช่
ขอเชิญนางขึ้นมาค่ะ
ทัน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 ยังไม่จบเลย
ประเด็นคือจะบอกว่าสิบเพลงเนี่ยถามจริงจำได้ไหมว่าสิบเพลงที่ตัวเองเลือกมีเพลงอะไรบ้าง
เอาจริงๆสมมติถ้ามันขึ้นมามันก็รู้แหละว่าเป็นเพลงที่ตัวเองชอบแต่ชื่อเพลงอ่ะจะไม่รู้
จำไม่ได้
จะจำไม่ได้ชื่อเพลง
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
ใช่จำไม่ได้
หนักกว่าชื่อเพลงคือชื่อนักร้องนี่หนักเลยไม่ได้
แต่วันนี้มันสิ่งที่เราจะทายกันก็คือชื่อเพลง
อืม
ถ้าเพลงแปลกๆก็คือฟ้าเลือก
ใช่เพราะฟ้าจะมีเพลงแปลกๆอะ
ไม่ไม่ไม่เออใช่ไม่ไม่ไม่
เราเราเรา เราเราเรา
เออใช่
รอบนี้ไม่ค่อยแปลกหรอหรือก็ยังแปลก
แปลก
โอเค
ฉันว่าพวกเธอไม่ฟัง
งั้นรอบนี้แปลกนะคะ ก็มาทายกันนะคะเราจะทายตั้งแต่เพลงแรกเลยเนาะ ไม่ยากอะ
จะบอกก่อนว่าการตั้งชื่อเราก็คือเราจะตั้งชื่อแบบมั่วๆภาษาอังกฤษแล้วก็ปนๆกันซึ่งตอนเนี้ยก็ไม่คงจำไม่ได้หรอกนะว่าใครตั้งอะไรบ้าง
อ่ะ
ใช่ใช่
ใช่
ของอิง
ไม่ใช่
ใช่
เคยฟัง
ฉันรู้แล้วโอ้ยยอมแพ้ยอมแพ้ยอมแพ้
เฮ้ยเสียงเหมือนปุยเมฆเลยเพลงเนี้ยปุยเมฆ cover ใช่ไหม
อ้าวอันนี้ก็รู้แต่นักร้อง
อ๋อเพลงตะเลิด
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
คะแนนค่ะเพลงต่อไปนะคะทุกคน
ไม่เคยได้ยินเลยอะจริงๆแล้วว่าชื่อเพลงตะเลิดอะไม่เคยได้ยินจริง
คือฉันก็ไม่ได้แบบรู้ว่าชื่อเพลงอะไรแต่ฉันฟังแล้วเออชอบก็เลยไปหาชื่อเพลงมา
เดี๋ยว เพลงที่สองนะคะทุกคน
ไม่ว่ากี่เหตุผลที่เธอบอก ไม่ว่ากี่คำพูดที่เธอคอยอธิบาย
ๆโอ้โห โคตรคนละตลาดกันเลยอะจริง
เอาความจริงฉันไม่เคยฟังเพลงนี้แต่ว่าแต่ว่าฉันเดาว่าฉันเดานะชื่อเพลงไม่ไม่กี่เหตุผล ไม่กี่ไม่ไม่กี่เหตุผล เราไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่กี่เหตุผลที่เธอบอก
ไม่อยากฟังมั้งลองเปิดลองเปิดไม่มั่นใจอ่ะ
อ้าว
เอาฉันบอกแล้วว่าฉันจำชื่อเพลงไม่ได้ลองเปิดลองเปิดดูไม่อยากฟัง
อุ้ยอย่า อย่าหัวเราะนางเพราะฉันก็จำชื่อเพลงไม่ได้
อันนึงเดี๋ยวกันนะไม่อยาก ทุกคนเจ้าของเพลงก็จะไม่ได้เพลงนี้ไม่มีเพลงนี้ไม่มีใครได้คะแนนไปนะ
ไม่อยากฟัง
ฉันเห็นนางพูด
ไม่
นึกว่านางจะพูดกับฉันว่าไม่อยากฟังไม่
ไม่อยากฟัง
ไม่ใช
อยากฟังที่ฉันพูด
่
เอาเพลงที่สามเลยนะ
มันดีกว่าที่คิด
ชื่อมันดีกว่ามันมันดีกว่าที่คิด
มันดีต่อหัวใจ
ไม่ใช่หรอดีต่อหัวใจปะ
เพราะเธอเลยใช่ไหม
ดีต่อใจ
เออดีต่อใจอะไรสัก
หัวใจ
มันดีกว่า
เลย
อย่าง
ที่คิด
ปั่นป่วน
ฉันว่ามันดีกว่าฉันว่ามันดีกว่าที่คิด
เคยปิดมันเอาไว้
ฉันว่าดีต่อใจ
ไม่
ดีต่อใจเหมือนกัน cover ชื่อเพลงมันดีกว่าที่คิดเหรอ
ใช่หรอใช่เพลงหรอ
เออ
เอ้ยทำไมอ่ะ
เจมได้หนึ่งคะแนน
ทำไมอะคะ
ฉันทำเบามากแค่เล่นใหญ่ฉันทำเบามากแค่เล่นใหญ่
ถ้าให้ฉันแข่งกับเธอเพื่อลืมเรื่องราวของ
ชื่ออะไรวะ
บอกแล้วไม่เคยรู้ชื่อเพลงเลยอ่ะ
เรา ฉันคงแพ้
โอ๊ย
พ่ายแพ้ให้เธอทุกคราวจะผ่านไป
ฉันลองสักฟัง แป๊บนึงนะ
อีกนานนาน
จำเก่ง ใช่ไหม
เราไม่รอให้ฉันตอบก่อนแล้วค่อยเฉลยอะ
ไม่ถูกต้องแล้วอ่ะ
ไม่ฉันอาจจะพูดอีกคำ
ก็ฟ้าฟ้าแม่จะรู้เพลงอยู่แล้ว ฟ้าชัวร์ลงไปแล้วเมื่อกี้ฟ้าแม่จะรู้ชื่อเพลงอยู่แล้ว
ฉันก็ต้องให้ฉันมั่วขึ้นมาก่อนไง
สองหนึ่ง เพลงต่อไปค่ะ
เพลงใครวะ
เพลงฉันเพลงฉันเป็นคนเลือกเองเพลงนี้
แต่ฉันเคยฟังนะตื้อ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  หวานเย็นเฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
รู้รู้ รู้แต่ว่าคิดไม่ออก ใจเย็น ใจช้า
ไม่เห็นเคยฟังเลยอ่ะ
นะ ใจเย็นจะดูมาม่า ไป เพลงต่อไป เอ้ากลายเป็นเพลงที่โกงได้ไงวะ
พี่โกง
ซ้อมกันเลย ใครเป็นวุฒิเนี่ย ใครเป็นวุฒิอะ
ทำไมเลือกเพลงเก่ามา
ต้องท่อนฮุกเลยอ่ะ
มันมันคุณเราอะ
เคยเคยเคย
ถ้าเธอยังคิดถึงเขายังคงมีแต่เขาในใจ
ชื่อเพลง
ถ้าเธอยังลืมเขาไม่ได้
ลืมเขาไม่ได้ก็ได้อะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ก็ไม่เป็นไรถ้าเธออยากจะ
เพลงลืมเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ชื่อเพลงว่าคนคนนี้จะไม่ไปจากเธอ
อุ้ยอุ้ยเคย search เคยเพิ่ง search เองเพราะว่าฉันอยากได้เพลงที่เกี่ยวกับแนวนี้แต่ฉันไม่ได้อยากได้เพลงนี้
อืม
ฉันก็เลยจำได้แค่ท่อนเดียวว่าคนคนนี้ไม่ไปจากเธอแล้วเพลงนี้ก็ขึ้นมา
ฉันเป็นฉันเป็นฉัน
เพลงเธออีกแล้วเหรอ
ขาหมู
เฮ้ยนางรู้อ่ะ
เพราะว่าฉันกำลังสับสนว่าฉันเป็นคนเลือกหรือนางเป็นคนเลือก
ความรักที่ทำ
อันเนี้ยที่เราได้แต่ไม่รู้ว่าชื่อเพลงอะไรรู้ป่ะ ขาหมู
ใช่แล้วตอนนี้สองสองหนึ่งนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันกับเต็มพอตลาดคล้ายๆกันอยู่นิดหน่อย
ฮ่า
ถึงว่า intersect กันนิดหน่อยก็
อินเตอร์เซ็ตนิดหน่อยไหม หมดแน่
ของฉันเอง
โอ๊ยอะไรวะ
โอ้โห
ฉันไม่ให้
อ๋อ
เขามีใบกันด้วยอ่ะ
รู้แล้ว ใช่ไหมวะเพลงพจนานุกรม
ใช่
เปิดดูคำมากมายในพจนา
ชื่อเพลงเหรอฮัลโหล
เฮ้ยเธอต้องกลับไปฟัง
นุ
เอ็ม วี เอ็ม วี
ก็ไม่เจอสักคำที่ตรง กับความรู้สึกข้างใน
ไปนะคะต่อไปเพลงต่อไปนะคะ
ใจคำถามเดี
พอเนาะแฟนฉันร้องอ่ะ
บิวกิน
แค่อยากรู้
ท่อนฮุกไงชื่อเพลงใช่ไหม
กันไหม
เออฉันก็ว่างั้นแหละ
ขอให้มัน
ไม่ใช่ไม่ใช่เพลง
เป็นแบบนั้นเลย
มันคุ้นน่ะ
ข้างๆกันก็ได้อ่ะมั่วอ่ะว่าชื่อหนึ่งอ่ะเอามาสักเพลง
อ่ะ อะไรมาคนข้างกายอะไรสักอย่างเมื่อกี้ที่ฟังอ่ะเอาชื่อนี้แล้วกันไม่รู้
คนข้างกัน
อยากให้รู้ว่ารักเธอนะคะชื่อเพลง
ไม่ แต่พอนะ
เพราะบิวกินเพราะ
แต่นึกชื่อไม่ออก
ฉันจำได้เมื่อกี้บิวกินใส่เสื้อยีนหรือเปล่าใช่ใส่เสื้อตัวนั้นแหละที่อยู่ใน เอ็ม วี ในหัวฉันอะ
อื้อหือ
ขอขอขออนุญาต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 ตบมันได้ไหม
ขอขอขอเป็นผู้ชายอ่ะขอเป็นผู้ชาย ฉัน เป็น เอ็ม วี ด้วยอันเนี้ยลืมฟัง
ใครหลบตาก่อนแพ้นะ
เออแพ้
อุ้ยมันชื่อเพลงอะไรอ่ะ
ฟังก่อนดิฟังก่อน
โอ๊ยฉันว่าฉันเคยฟังตอนเพลงแน่เลยเอาไหม
มันเกี่ยวกันไหม ชื่อเพลงมันเกี่ยวกันไหม
ใช่
มันไม่มีความหมาย
เกี่ยวกันไหม เกี่ยวกันไหม ชื่อเพลงเกี่ยวกันไหม ทางพันเธอแล้ว
แต่นางผิดไงไม่ได้คะแนน
มันชื่อว่าอะไรนะ
เกี่ยวกันไหม
เกี่ยวกันไหม
ก็เกี่ยวกันไหมเธอมันตอบว่าอะไร
มันเกี่ยวกันไหม
โอ้ยของฉันของฉัน
ลืมได้แล้ว
เอ้ยของใครวะ
ว่าใครเคยทำให้ใจฉันบอบช้ำ
เพลง ของมันเหรอ ในเราในเราของเดียวกันหนึ่งสองสาม
เหมือนจะลืมได้แล้ว
ลืมได้แล้วฉันได้คะแนนเลยเพราะฉันพูดว่าลืมได้แล้ว
ว่าใครเคยทำให้เวลา
ใช่ไหม
เพราะเราอยากจะพูดพร้อมกันสองคนไงเราก็เลยช้าไง
<laughs>
อุ้ยฉันเพลงฉันเพลง
ทำไมไม่จำ
ไม่ใช่
จำทำไม
คือพอพาพูดขึ้นมาแล้วฉันก็แบบอ่ะ
ใช่ชื่อเพลงจำทำไม ตอนนี้ฟังเท่าไหร่ละสี่เหรอสี่สามหนึ่งเหรอ
สี่ แต่แต่ถ้าไม่แกถ้าเมื่อกี้ไม่นับฉันก็จะสามหรือเมื่อกี้จะโมคาไหม
ใช่ โมฆะเนาะเพราะจริงเพลงเราสองคนเอามาด้วยกัน
อ่ะอ่ะได้อ่ะได้อ่ะได้
อ๋อ
ว่าความรักแต่ว่ามันไม่ใช่ของฉันนะเนี่ยฉันไม่ได้เอาเวอร์ชันนี้มา
ของหรือฉันเอามาไม่ใช่ฉันไม่ได้เอามา
โคตรพิเศษเหรอ
เพลงกีดกัน
ไม่ได้เอามา
อ๋อกีดกัน แล้วเธอจะเฉลยทำไม
ก็พาพาไม่มั่นใจพาน้องมาหรือเปล่า
ไม่ได้เอามา
โอ้อีกอดเลยอีกคะแนนอะ
กีดกันด้วยเป็นฟ้าไม่แก่ฉันยินดี ไป
โอ๊ยขนลุกอ่ะ
สตรีหมายเลขหนึ่ง
ถูก
ทำไมไม่เคยได้ยินเลย
ให้
เป็นตลาดเอาคนเดียว
ไม่ถึง
ธนาไม่เคยพูดให้ฉันฟังเธอก็ไม่ได้ยินหรอก
เนี่ย ดูดิ เนี่ยสองคนนี้อยู่ด้วยกันนะ แล้วสองคนนี้ก็ฟังเพลงด้วยกันอ่ะอันนี้
โอ้ไม่เป็นไรอย่าร้องไห้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างอื่นเก่งเหรอพัดทำอาหารเก่งเหรอลูก อย่างอื่นไม่ทำ
พันต้องยอมว่าฉันบ้าง
สี่
โอ้ยชอบเพลงเนี้ย
สามหนึ่งนะคะ
ฟัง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 
ฉันเลยไม่รู้ไงว่าฉันโดนด่าหรือเปล่า ไม่ใช่ของฉันนะฉันไม่คุ้นเลย
เดี๋ยวถ้ามันร้องขึ้นมาเดี๋ยวก็นึกออกเองนะ
เอ๊ะหรือของฉันไม่ใช่ของฉัน
ฉันว่า
ฉันพูดเลยบางเพลงเนี่ยฉันไม่เคยฟังทั้งเพลงด้วยฉันก็เอามา ฉันชอบแค่ท่อนฮุกเฉยๆก็เอามา
อ๋อเพลงนั้นก็ ฟังไปนั่นแหละจำไม่ได้ด้วย ของฉัน
อ๋อของฉันเอ้า ฉันรู้ชื่อเพลงแล้วหรอกไม่ได้ใช่ให้ลืม
จริงเหรอ พูดเลยว่าไม่รู้ เอ้ยเพลงเนี้ย
เมื่อเมื่อสองวันอะ
คุ้นมากเลย อ๋อของฉันเองแหละฉันฉันว่าทุกคนรู้
ของกามิกาเซ่เหรอ
มันคือเพลงอเมริกาเซ่แน่เลย
กามิกาเซ่ปะ
ร้องนำเพลงไปเลยเดี๋ยวมันก็จะมีแล้วชื่อเพลงอะ ถ้ารู้สึกเหงา
ใช่เธอใช่เธอ
โอ๊ย เต็มรีบอ่ะ กำลังจะมาเลยแต่รีบ
การพิสูจน์